มีโชว์ให้ดูนะฮะ ก็
เฮ้ยเลื่อนกล้องเฮ้ยพูดตรงไหนพูดดัง
เอายัง เอายัง
เอาใหม่สาม
วันเดือนปี Happy birthday
To you Happy birthday
เด Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
เด ไปไหนแล้ว อีกรอบ
Happy birthday to you
ก็เลยขึ้น Happy birthday to you Happy birthday birthday
Birthday to you Happy birthday to you
to you
สุขสันต์วันเกิดนะพี่นัท
สุขสันต์วันเกิดนะคะ พี่นัทมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรง
เอียงกล้องแนวนอนแนวนอนทุกคน
ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเรา
ผู้ใหญ่ที่สุด
ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้าน
นะคะ ก็ขอให้ไอเอ่อสุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาวเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของบ้านนะคะ ก็
มามา
นะ
ขอให้มีความสุขมากๆ สวยๆรวยๆ เก๋ๆ นะ แล้วก็มาเลี้ยงเขาด้วย คิดถึงมาก
ดูสิฉันคือใคร พี่นัทคิดถึงอ่ะเฮ้ยทำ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 ไมไม่มาด้วยกันใช่แม่ แม่แม่เธอห้ามลงเรือ ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะพี่นัทอยู่ด้วยกันไปนานๆ ปีนี้เท่าไหร่แล้วนะ ปีนี้
ขอ
นัดแค่สามสิบเจ็ดแล้ว
ขอ
คุณพระ
ขอ ขอ ขอให้
ป้าเลยนะ
ขอให้แต่งงานไวๆนะเขาเขาจะไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวให้
ใช่ หาเจ้าบ่าวให้ได้ก่อน
<laughs> อุ้ยเหรอวะพี่นัทแรงอ่ะ
อุ้ยแรง อย่าว่าพี่ แรงอ่ะ